ทั้งๆที่บรรยากาศในร้านก็เสียงดังจนปวดหูไปหมด แต่ไม่รู้ทำไม พอได้ยินเสียงของคนตรงหน้า เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย พอได้ยินเสียงของพี่ก้าวที่ข้างๆหู มันก็รู้สึกเหมือนหูไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ชอบค่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงแต่ของคนตรงหน้าเท่านั้น รู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นี่มันอะไรกันนะ บรรยากาศแบบนี้นึกถึงตอนได้รุ่นเลยนะ มันเหมือนตรงไหนเนี่ย ระหว่างร้านเหล้ากับในมหาลัยน่ะ <laughs> บ้าแล้วไม่ได้หมายถึงสถานที่สักหน่อย พี่หมายถึงว่าวันนั้นน่ะ พวกเราก็อยู่ในท่าที่คล้ายๆแบบนี้เลยนะ น้องกี้ไม่คิดแบบนั้นเหรอคะ เอ๊ะ วันนั้นงั้นเหรอ พูดถึงวันนั้นน้องกี้ของเราก็ร้องไห้งอแงเลยด้วยนี่เนาะ
หือ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะได้เห็นน้องกี้
อ้า
หานก้าวของเราร้องไห้จนตัวสั่นแบบนั้น
ว ถ้าไม่อยากตายหยุดพูดเดี๋ยวนี้
ไม่พูดแล้วค่ะ
เออ ดีมาก
นี่น้องกี้คะ วันนั้นพี่ขอโทษเราด้วยนะ
หืมขอโทษเรื่องอะไรงั้นเหรอ
ก็เรื่องวันนั้นที่พี่ยื่นหน้าเข้าไปใกล้แบบนี้ไง
อ๋อ จำได้แล้ว แล้วทำไมถึงขอโทษล่ะ
น้องกี้ไม่ได้เป็นคนโง่ คงเข้าใจใช่ไหมว่า วันนั้นที่พี่ยื่นหน้าเข้าไปใกล้แบบนี้ พี่จะทำอะไรต่อ หน้าแดงแบบนี้คงเข้าใจแล้วนะ พี่เลยอยากขอโทษค่ะขอโทษที่ตอนนั้นพี่เหมือนจะบังคับน้องกี้นะ
ค่ะ
ตอนนั้นพี่ไม่เปิดช่องให้เราได้พูดอะไรเลย ไม่เปิด เพราะงั้นวันนี้พี่ขอแก้ตัวได้ไหมคะ พี่ขอโอกาสเราอีกครั้ง ครั้งนี้พี่จะไม่บังคับเราอีกแล้ว พี่จะไม่เร่งเราแล้วด้วย
พอได้ยินแบบนี้ยิ่งรู้สึกว่าใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะอยู่แล้ว ยิ่งเต้นผิดจังหวะมากขึ้นอีก ทั้งที่เมื่อกี้ยังคิดอยู่เลยว่าไม่รู้จักพี่ก้าวดีพอ
ก็บอกไปตั้งแต่วันนั้นแล้วไง
ทั้งที่คิดว่าควรจะปฏิเสธแล้วบอกพี่เขาไปว่า รอให้เรารู้จักกันดีกว่านี้ก่อนดีกว่า ว่าไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย แต่ทำไม
เมื่อกี้ถือว่าได้รับอนุญาตแล้วนะ
งี่เง่าจริงๆเลยพี่เนี่ย อยากจะทำอะไรก็ทำไปสิ เหมือนร่างกายไม่เชื่อฟังเลย